นะครับกับสวัสดีชาวทุกท่านที่เคารพดวงจันทร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องแฟร์แอดฟุกอีกแล้วนะครับ เย้ทำคลิปแล้วโว้ยหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเวลาหนึ่งปี ก็เพราะว่าขี้เกียจ เพราะว่า ทำการที่อยากจะโหลดไอเดียมาก แล้วเราก็จะมาเล่นเกม Werewolf โหวตออนไลน์อะไรอย่างนี้แหละ เข้าไปเลยว้าว เข้ามาก็จะจะเจอคนจอแหล อย่ามาก็จะนู่นนี่นั่นกับเรา เชื่อตาคลิปนี้ไม่ใช่วิดีโอของเด็กอะ่ะ มันไม่ได้สำหรับเด็กด้วย มันจะมีคำหยาบปะปนเข้ามาอยู่ เพราะว่าคลิปนี้มันพูดคำหยาบพอเยอะเกิน คือช่วงเนี้ย ที่เกมเนี้ย มีคนเล่นยี่คือยี่สิบสี่คน เพราะว่าเขาพูดคำหยาบ อืม อ่า เข้ามา อ่ะ ให้ดูของที่สามารถซื้อได้ในวันนี้ อันนี้คือฟรี อันนี้คือโปร โปรไฟล์แม่ล็อกอินด้วยเฟซก็เลยจะเป็นรูปนี้ เฟียชนะ นี่ นี่คือเหรียญตายที่เฟียชนะ และนี่คือตัวละครที่เฟียตกแต่ง เฟียตั้งชื่อว่ามิกกี้ เฟียจะให้เอาอันที่สองดิ อัน อันนี้เอาไหม เฟียซื้ออันนี้ดีกว่า อืม แต่ถ้าเป็นผู้ชายเฟียแต่งตัวไว้แบบนี้ เพื่อกะว่าจะเปลี่ยนทรงผม เพื่อกะว่าจะเปลี่ยนเป็นทรง เพื่อกะว่าจะเปลี่ยนเป็นทรงนี้นะ มันมันขายแล้วแต่ว่าเฟียซื้อไม่ทัน อ่ะ เข้าไปเลย Ready go อ่ะ เขาเขาโหลดมาแล้ว อืม เขาเริ่มโหลดมาแล้ว เอ้า ออก อ่ะ ถ้าออกอีกคนเฟียจะออก เฟียจะออกแล้วเข้ามาใหม่ อัดคลิปอยู่ พิมพ์ผิดอีก โอ้ยเนาะ ลดคำหยาบให้น้องๆหน่อย ที่เห็นว่าเฟียเงียบเฟียตั้งใจพิมพ์อยู่ อ่า ช่องเฟียพิมพ์แบบนี้นะ อ่า เพื่อนคนไหนที่มาบอกว่าเอ้ยพิมพ์อย่างนู้นพิมพ์อย่างนี้พิมพ์นี้แบบ เรื่องของเขาโนเรื่องของเฟียนะ ช่องเฟียแอดฟุก คือเห็นว่าออกเยอะขนาดเนี้ย คือเฟียบอกว่าเฟียจะออกใช่ไหม คือไม่ไม่ออกดีกว่า เพราะว่ามาสิบสองคนแล้วอีกสามคน อ่ามาสิบสามคนแล้วอีกสองคน คลิปนี้จะเป็นคลิปเพื่อเด็ก ไม่ใช่เพื่อเด็กอีก เข้าร่วม เออ เข้าร่วม เออ เราจะออกทำไม คลิปนี้ก็น่าจะยาวหน่อยเพราะว่า กว่าจะรอคนเข้ามาอีก มันก็นานอะเหนื่อยใจ ฉันเหนื่อยใจกับเธอจริงๆ เฟียลืมแล้วว่าว่าเฟียมีทองกี่อันอะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าสี่บาทปะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวพอจบเกมก็รู้ละ ได้เป็น ป้า สวัสดีทุกคนเราอัดคลิปอยู่นะ จากช่องเฟียแอดฟุกเอง เมื่อกี้มันขึ้นอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันคุกคุกอืมอืมอืม โดนจับคู่แล้วโว้ย เฟียโดนจับคู่อะทุกคน
ดูครับผู้อยากรู้ให้ข้อมูลหน่อย
สิบสี่เป็นคนดี
ฮัลโหลครับผมชื่อ นายประยุทธ์ เฮ้ยเอาห้าลงหน่อยดิกูเจอแม่งตาที่แล้วไอ้สัตว์เอ้ยบอกว่าบอกว่า
เฮ้ยทำไมทำไมมันบอกว่าไม่สามารถ อัดคลิปได้ชั่วคราว เออเนาะ
ทุกคนคือใครครับ ผมคือยุทธตอนนี้
จุปีมันเย็นอยู่
โอ้ นี่กูมาสร้าง
เป็นเด็กหมาป่าหรือเปล่าครับ เอา
ไม่เราไม่ใช่หมาป่า
ปีมันยังอยู่
เราบอกได้เลยว่าเราไม่ใช่หมาป่า
โอ้สิบห้าลงมาที่คุณหัวล้อไล่แค่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจะพี่มึงเนียนมึงเนียนเยอะอีกแล้ว
ไอเบอร์หนึ่งเป็นทุกคนไอเบอร์หนึ่งไอเบอร์หนึ่ง
สี่ไม่เป็นสิบสี่ไม่ได้เป็น
ผมขอร้องลดคำหยาบได้ไหมคลิปนี้ขอร้องขอไม่มีคำหยาบได้ไหม
โอ้ไหวไหมฮัลโหลตัวเองหมด
เออกู
ถามจริงเถอะ
เอ้ยนะ
เอ้ยใครยิงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบอร์สิบ
คอยดูแกแกต้องตายอย่างทุรนทุราย
กับเบอร์ ใครยิงเบอร์หนึ่ง
เออใครยิงเบอร์หนึ่งอะเห็นกันจ่าๆว่าใครยิงอะเบอร์ห้ายิงจ้า
อะไรวะโห
เออขอให้
เอ้ยผมจะ
โด
หมาป่าฆ่า
รอด
ตังสตาเลโออุตส่าห์ได้เป็นผู้อย่างรู้
เบอร์ห้าให้ตายหาไปเลย อุตส่าห์ได้เป็นหมาป่าทั้งทีอยากให้น้องๆที่รถ
จับคู่กับหมาโอ้โหสุดๆเลยวะ อะไรครับเนี่ย
อยากจะลดคำหยาบในคลิปนี้ก็ไม่ได้ลดโอ้ยนออุตส่าห์ อุตส่าห์บอกว่าจะไม่พูดคำหยาบแล้วนะ ฉันจะแจ้งจีเอ็ม
ชูปาปีมุญญาโญ
ฉันจะแจ้งจีเอ็ม
มุญญาโญ เฮ้ยอย่าปิดปากมือปืนเดี๋ยวเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหัวร้อนขึ้นมายิงหัวมึงแตกเลย
เขารู้หรือเปล่า
ใครเป็นคนขัง
หมา
บอกมา
เอ้ย
หมีมั้ง
เอ้ยเบอร์เบอร์เบอร์ห้าเอ้ยบอกบอกผู้อยากรู้ให้หามือผู้ปิดปาก
เบอร์ห้าเป็นมือ
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
ก็เขารู้อยู่แล้วว่าเบอร์ห้าเป็นมือ
บอกบอกผู้อยากรู้ว่าว่าให้หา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 ผู้ปิดปากให้หน่อยอ่ะ
อย่างเบอร์สองฮัลโหล
ถ้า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 แล้วเราก็บอก ถ้าเกิดผู้อยากรู้บอกว่าเจอแล้วก็บอกว่าเบอร์ไหนอ่ะ
อ้าวอ้าวเธอเธอ ถ้าเกิดเขาส่งเธอแล้วเธอเป็นตัวช่วยสร้างบ้านถูก
แล้ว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 ก็ยิงไม่ทิ้งเลยนะ
โหวตเบอร์ห้าเบอร์ห้าเป็นตัวอันตราย เอากลับมาเทียบ
เฮ้ยมาให้มึงหัวร้อน เย็นเย็นเย็น
ตาหน้ามาป่าฆ่าเบอร์ห้าตายแน่ตาย
เย็นเย็นมาพูดเย็น
มาตายอย่าเคลีย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาผมบัง
มาโดตายอย่าเคลีย สมควรแล้วล่ะ เขาเขาไอตอนอัดคลิปอยู่เขาบอกว่าแอปชื่อชื่อแอปอะมันไม่สามารถ เอิมอัดคลิปนี้ได้อะ คือไงอะ คืออ่านมาตั้งเก้านาทีแล้วนะเว้ยถ้าเฉียบเปล่ามันก็ไม่ได้นะ คืออยากเล่นให้จบเกมเลยอะอยากให้น้องๆเขารู้ว่าถ้าจบเกมถ้าเกิดสมมุติว่าหมาป่าชนะ เอ้ยถ้าเกิดชนะเสียงมันจะเป็นยังไง แต่ถ้าหมาป่าชนะมันจะเป็นยังไง
เบอร์ห้าโอ้เป็นไงโอ้โหเสียดายว่ะโอ้อุตส่าห์ส่งของขวัญให้อ่ะโอ้เนี่ยเอาไปกัน
เนี่ ย A X Recorder กำลังบันทึกดังนี้ Werewolf โหวตไม่
เฮ้ย นั่งห้องดิฮัลโหล
สามารถบันทึกได้ชั่วคราว ตกลงไป
ว่าแต่ใครคุมขังฮัลโหล
มือปืนยิงได้มั่วมาก คือมือปืนยิงเราอะถูกแล้ว แต่มือปืน ยิงผู้คุมขังได้แย่มาก ขอให้ชาวบ้านแพ้ คือตอนแรกอะอยากให้ชาวบ้านชนะ แต่กลับใจคืออยากให้ชาวบ้านแพ้
เบอร์สิบ เราเล่นแล้วเล่น
หิวข้าว
อย่าโหวตอย่าโหวตเบอร์สิบสองอะเฮ้ยอย่าโหวตมันคืออยากรู้
หิวข้าว หิวข้าว
โอ้โหเสียดายเลยอุตส่าห์กันเบอร์ห้า
ปวดนักสืบออกโอ้โห ขอให้พวกมึงตาย
โอ้โห อย่างรู้
ขอสาปแช่งให้ชาวบ้านไม่ชนะ
โอ้โหโอ้โหไม่มีน้ำเงินเลยเหรอตาเนี้ย
หมาป่ายังไงมีสามตัวอยู่
ห้าไว้
เฮ้ย
แล้ว
ทีแรก
กรรมเทพกรรมเทพคุณจับถูกคนมากอ่ะ คือหนึ่งกับเจ็ดคือเราเป็นหมากันทั้งคู่อ่ะดูดิ
อยู่ดีมา อยู่ดีมาโหวตไอ้นี่ออก โหวต โหวตเราออกทั้งทำเป็นนัก
โอ้หมา โอ้โหโอ้โห อย่างรู้โอ้โหไม่ค่าอย่างรู้ทุกคนด้วย
มา โอ้มาค่าเบอร์สามแล้วโอ้โหค่าค่า
จำนวนผีมนุษย์หมาป่า
ลั่น
คือจำนวนผีมนุษย์หมาป่าแสดงว่าเฟียก็ต้องแพ้เพราะเฟียอยู่ฝั่งชาวบ้านเอ้ยเฟียอยู่ฝั่งคู่รักแล้ว
คุณเป็นอะไร
นี่
อ้าวโอ้ย เต็งกันมา
ไอ้กันมา เฟียถูก
<laughs>
ฉันจะแจ้ง จี เอ็ม เล่นใหม่ไหมเออเล่นใหม่อ่ะเล่นใหม่เล่นใหม่ แต่ คิ แต่คิโซะ แต่เล่นอีกครั้งคือคิหน้า มันคือคีหน้านะบ๊ายบาย เซต้าโหลเซต้าโหลอีกแล้ว